เปยชัดเจนเลยนะฮะในคลิปเนี่ยมันอยู่แถวถนนวุฒากาศฮะ แล้วมีเสียงผู้ชายด้วยนะฮะพอเล่นเต้นๆสักพักหนึ่งเสียงผู้ชายตะโกนขึ้นมาว่าเอาพอแล้วหมดรอบแล้ว
อ่า
เออ
อืม
แสดงว่าเต้นเป็นรอบๆนี่เปิดออกสามคนเปิดเผยทีนี้ละสามคนเป็นแถวอย่างนี้เลย
อืม ค่ะ
คุณเอกราช
อยู่ที่ไหนแล้วนี่
คุณเห็นแล้วคุณจะยิ่งลำบากขึ้นในการแต่งกาย
เดี๋ยว
อืม
ข้าจะต้องไปปราบปรามซะแล้ว
นี่ฮะ ก็ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ไม่แน่ใจนะฮะสน.บางขุนเทียนก็บอกว่าไม่ใช่ของฉันนะตรงนี้ไม่ใช่ สน.ตลาดพลูฮะในที่สุดครับท่านผู้ชมฮะ สุดท้าย เมื่อคืนนี้นะฮะตำรวจไปจับกุมมาได้คนหนึ่งนะครับแล้วก็นำตัวมาเปรียบเทียบปรับ ขณะนี้ยังรออีกสองคน แล้วที่มาที่ไปเนี่ยเป็นขบวนการก้อนเดียวกันผมใช้คำว่าก้อนน่าเกลียดหรือเปล่าคุณเอกราชคำว่าก้อนเนี่ยมันฟังดูเป็นยังไงไหม
ใช้ไปเถอะ ข้านึกภาพออกเลยเป็นก้อนๆ
ขบวนการ
แก๊งเดียวกันเหรอคะ?
เนี่ย
เออเป็นก้อนน่ะ
<chuckles>
คือวันที่สามสาวที่สีลมเนี่ยกลุ่มสามคนนี้อยู่ด้วย
ค่ะ
อ่า
เหมือนกับอยู่ในกลุ่มเดียวกันน่ะ
อ๋อ ค่ะ
แต่พอมาเต้นอีกวงหนึ่งอันนี้เกิดขึ้นสิบเจ็ดเมษา ผมเข้าใจว่าคลิปแรกเริ่มเผยแพร่อันนี้ออกมาเต้นกันอีก นี่ฮะ ก็แปลว่ามันจะโยงกับฟูมูลผับ
อื้อฮือ
ฟูมูลผับเนี่ยเด็กเหล่านี้เนี่ยมักจะไปเต้นกัน
ค่ะ
เปลือยเพื่อจะแลก กินฟรีเที่ยวฟรีแลกเหล้าอะไรอย่างนั้นเนี่ยนะฮะ
อืม
นี่เดียงตามอีกสองคน นอกจากนี้เนี่ยท่านผู้ชมฮะ เรื่องตู้ม้าที่ดอนเมืองจับไปสี่ตู้ย้ายผู้กำกับดอนเมือง ตอนนี้ดูจะมาเข้มข้นกันเรื่องปัญหาสังคมทีเดียวหรือจะต้องรอท่านไปจัดการ
มันเป็นหน้าที่ของข้าเจ้าก็รู้
<chuckles>